ดาราดังคู่นี้สนิทกันมากแต่เกือบจะตัดความสัมพันธ์กันเพราะโซเชียล อีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ในวงการบันเทิงระหว่างบอยพิษณุจุฑานิ่มสกุลและต้นหอมศกุนตลา เทียนไพโรจน์เราจะเห็นทั้งคู่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย ด้วยความสนิทกันมากๆก็เล่นมุกฮาฮาศีลเสมอกันดีจริงๆค่ะล่าสุดทั้งคู่ได้ร่วมรายการ Club Friday Show ศีลเสมอกันแล้วเคยโกรธกันจริงๆไหม บอย ผมเคยที่อยากจะตัดเพื่อนเลย ต้นหอม เพื่อนไม่ได้มีความสำคัญใช่ไหม มีเพื่อนไว้ทำไมอย่างนี้เลยค่ะ บอย เขาอัพโซเชียลอัพได้ตอบไลน์คนอื่นตอบได้แต่ทำไมเราซึ่งทักไปหาแล้วทำไมตอบไม่ได้ ต้นหอม น้อยใจ บอย แต่ตอนนั้นคิดว่าจะตัดเพื่อนจริงๆ